พืชประจำตระกูลที่พวกเราควรมีทุกบ้านนะครับ ก็คือต้นไม้ที่ชื่อว่าปันผลครับ หลายคนนะครับอาจจะปลูกต้นไม้ถูกไหมครับ เพื่อให้ความร่มเย็นให้ความร่มเงากับตัวบ้านของเรา หรือว่าในชีวิตสภาพแวดล้อมของเราเองนะครับ แต่วันนี้ผมอยากจะบอกว่าไอ้ต้นไม้ที่ชื่อว่าปันผลนะครับ มันก็สามารถให้ความร่มเย็นกับเราได้ แต่มันคือความร่มเย็นความสุขสบายทางการเงินของชีวิตครับ เราอาจปลูกต้นไม้เพราะว่าเรารักโลกครับ แต่ถ้าวันนี้นะครับคุณเป็นหนึ่งคนนะครับที่รักครอบครัวของคุณ อยากให้ทุกคนในครอบครัวนะครับมีความสุขสบายทางการเงิน สิ่งที่คุณควรปลูกมากกว่าต้นไม้สีเขียวทั่วไป คือต้นไม้ปันผลครับ หลักการในการปลูกต้นปันผลให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ข้อครับ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงบ้างครับ ผมอยากจะให้ concept main idea แบบนี้เลยนะครับว่าเราปลูกต้นไม้ ยังไงนะครับ ให้ใช้วิธีเดียวกันครับในการกับการปลูกต้นปันผลครับ ใช้วิธีเดียวกันได้เลยนะครับคอนเซ็ปต์มันเหมือนกันเป๊ะถูกไหมครับ วันนี้ที่เราปลูกต้นไม้นะครับ เราก็คงไม่หวังว่าเฮ้ยวันที่เราหว่านเมล็ดลงไปรดน้ำไปปุ๊บแล้วพรุ่งนี้มันต้องเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาของเราเลยถูกไหมเราก็ต้องหมั่นพรวนดินหมั่นรดน้ำหมั่นดูแลมันถูกไหมครับ เพื่อให้ต้นไม้เหล่านี้มันสามารถเป็นร่มเงาให้กับบ้านของเราในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์แบบเดียวกันเป๊ะครับ ขั้นตอนของมันครับไม่มีอะไรยากครับ หนึ่ง คุณต้องเลือก เมล็ดพันธุ์ ที่ดีครับ ในการหว่านลงไป วันนี้คุณอยากได้ต้นอะไร คุณก็หว่านเมล็ดพันธุ์นั้นถูกไหมถ้าวันนี้คุณอยากได้ต้นไม้ใหญ่ แต่คุณไปหว่านแต่ ถั่วเขียวอะ <laughs> นึกออกปะมันก็ไม่สามารถออกมาเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุมบ้านคุณได้ไงถูกไหมมันก็ผลิตได้ได้แต่ถั่วงอกครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจคอนเซปต์เรื่องนี้ เราอยากได้ต้นไม้อะไร เราควรหว่านเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้เหล่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกันครับ ถ้าวันนี้คุณอยากปลูกต้นปันผลให้ประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องเลือกหุ้นที่มีปันผลนึกออกไหมถ้าคุณไปเลือกหุ้นที่ ไม่มีปันผล มันก็ไม่มีทางที่คุณจะมีต้นไม้ปันผลในอนาคตได้ นะครับ ข้อที่สองครับ สิ่งที่คุณควรทำก็คือ หว่าน เมล็ดเป็นไงครับ ให้ทั่วครับ ถูกปะเพราะมันไม่ใช่ว่าทุกเมล็ดที่คุณปลูกหรือที่คุณหว่านออกไป แล้วมันจะโตมาเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ มันจะมีแค่บางเมล็ดพันธุ์เท่านั้นถูกไหมครับ แต่วันนี้คุณต้องหว่านเมล็ดออกไปให้มากที่สุด เท่าที่พื้นที่ที่คุณมีอยู่นะหรือกำลังที่คุณมีอยู่ คุณหว่านออกไปกระจายไปให้ทั่ว แล้วหวังว่าวันหนึ่งที่มันโตขึ้นมา มันจะให้ร่มเงากับเราได้ คอนเซ็ปต์มีแค่นั้นครับ และสุดท้ายครับ การที่คุณจะมีต้นไม้ปันผลที่เติบโตได้ สิ่งสำคัญคือคุณต้องทำอะไรครับ รดน้ำถูกไหม พรวนดิน นะครับ ใส่ปุ๋ย คอนเซปต์เดียวกันเป๊ะ แต่ในเรื่องของการปลูกต้นไม้ปันผลเนี่ย คุณจะต้องทำไงครับ ออม สะสมเพิ่ม นะครับ นี่คือวิธีการดูแลต้นไม้ปันผลของคุณครับ คุณต้องหมั่นในการออมเงินเข้าพอร์ตการลงทุนเรื่อยๆ ออมเงินเข้าไปซื้อหุ้นดีนะครับ เมื่อมีเงินทำงานหารายได้เข้ามาปั๊บ แบ่งเงินส่วนหนึ่งครับ เอาไปซื้อเมล็ดพันธุ์ที่ดี เอาไปซื้อหุ้นที่ดีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เอามาครับ เอามาหว่าน หว่านเสร็จรดน้ำ รดน้ำสะสมเพิ่ม แล้วก็เอากลับไปทำวงจรนี้ซ้ำๆครับ และวันหนึ่งครับ บ้านของคุณจะมีต้นปันผลเต็มไปหมด ถูกไหม เมื่อต้นไม้ของคุณเติบใหญ่ในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า นะครับ ต้นไม้ของคุณก็จะออกดอกออกผล ถูกไหม มาให้คุณเก็บเกี่ยวกินได้ตลอดไป ถูกไหม เช่นเดียวกันครับ ต้นไม้ปันผลก็เป็นแบบนั้น เมื่อคุณสร้างต้นไม้ปันผลที่แข็งแรงมากพอ วันหนึ่งต้นไม้เหล่านั้นจะออกดอกออกปันผลให้คุณออกมาเป็นตัวเงินครับ และนั่นแหละจะทำให้ครอบครัวของคุณมีชีวิตทางการเงินที่สุขสบาย นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคอนเซปต์ครับ อยากสร้างชีวิตที่มีการเงินที่ดี เอาคอนเซปต์ของการปลูกต้นไม้ปันผลไปใช้ครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากเรียนรู้วิธีการนี้ในเชิงที่ลึกมากยิ่งขึ้น ณ วันนี้นะครับผมมีคอร์สออนไลน์ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่านักสะสมหุ้นมือใหม่ มันจะสอนคุณครับว่าคอนเซปต์ของการปลูกต้นไม้ปันผล ให้กับมาเลี้ยงชีพได้เนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง มันต้องมีวิธีคิด มันต้องมีวิธีการดูแลรักษายังไงบ้างนะครับ คอร์สนี้ผมจะสอนผ่านทั้งหมด สามสิบห้า บทเรียนนะครับ ที่นักลงทุนมือใหม่ทุกคนควรรู้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณเข้าใจคอนเซ็ปต์ สามสิบห้า ข้อนี้นะครับ มันจะทำให้คุณเข้าใจเลยว่า เออ อะไรบ้างคือสิ่งที่คุณควรทำ อะไรบ้างคือสิ่งที่คุณไม่ควรทำในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับ แล้วก็ใน สามสิบห้า บทเรียนนี้นะครับ จะมีทั้งบทความที่เป็นเนื้อหา เป็นบทความเหมือนหนังสือเล่มหนึ่ง เล่มใหญ่ๆเล่มหนึ่งเลย เป็นคัมภีร์เล่มหนึ่งให้คุณอ่านนะครับ อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นคลิปวิดีโออีกประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด คลิปวิดีโอ รวมถึงยังมีโบนัสในการสอนให้คุณคัดหุ้นดี หุ้นเน่า รู้จักหุ้นถูกหุ้นแพงนะ แยกออกสิ่งเหล่านี้ ให้คุณสามารถแยกสิ่งเหล่านี้ออกจากกันได้อย่างชัดเจนนะครับ รับรองว่าคอร์สนี้คุ้มค่ามากๆนะครับ สมัครครั้งเดียวดูได้ตลอดชีพเลย ไม่มีวันหมดอายุนะครับ จะดูย้อนหลังเมื่อไหร่ยังไงก็ได้นะครับ เรียนผ่านทาง Facebook Group เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องมี ไอ ดี Facebook นะครับ แล้วก็เข้าไปเรียนในกลุ่ม Facebook ได้เลยนะครับ หลังจากที่ทำการสมัครเรียบร้อยนะครับ คอร์สนี้ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อเข้าไปนะครับทาง inbox Facebook Page นะครับชื่อว่า Shopkrabb นะครับพิมพ์เข้าไปบอกได้เลยนะครับว่าผมสนใจสมัครคอร์สนักสะสมหุ้นมือใหม่ครับอ่าเดี๋ยวจะมีทีมงานบอกวิธีการสมัครให้กับพวกเราอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครกำลังลงทุนในตลาดหุ้นอยากมีชีวิตการเงินที่สุขสบายอยากให้ปันผลกลับมาเลี้ยงครอบครัวได้อย่าลืมเอาคอนเซปต์ของการปลูกต้นไม้ปันผลที่ผมบอกในคลิปนี้ไปใช้รับรองว่าการเงินของคุณจะมีก๊อกสำรองที่กลับมาเลี้ยงชีพได้อย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ